กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเบิร์ดครับสิพาพี่น้องยังเลาะเบิ่งบรรยากาศหน้างานพี่น้อง ตอนนี้กำลังทดสอบระบบเสียงนะครับผม กำลังทดสอบระบบเสียงนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับผม ตอนนี้เวทีเราประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทักทายพี่น้องยามแลงครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้อง
บาปเกิดเจ้ามาเห็นผู้เฒ่าใจ
อันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมื้อนี้พี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อพี่น้องเด้อ หน้าที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้
จนจนอายได้ใจเต้น
ลุงใหญ่ก็มาแล้วนะครับผม
มาจาก
อนุบาลหมีน้อยก็มาแล้วนะครับวันนี้
สไป มากลายกระเป๋าสั่นอยากออกออกมาจากลา
นี่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม
เดียวเท่านั้นพอมีความ
เวทีแล้วตะเวนพี่น้องมื้อนี้กำลังทดสอบระบบเสียงครับผม
เดือนพอหรือว่า
สวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับ
ได้ซื้อหัวใจ ผู้ชายไว้
สวัสดีครับ
สิเอิดเสียหรือสิเอิดเมียกะซา
แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณครับผม
ว่าแต่มา ข้างๆพูดเอาเลยนะ
แชร์ให้แล้วครับขอบพระคุณนะครับผม ตอนนี้กำลังทดสอบระบบเสียงโดยอาจารย์อิมนะครับ
เป็นสายเปของใจเจ้าบ่ต้องถามหา
ไล่สดตามกัน
มันก็พอ
ไล่สดตามกันครับลุงใหญ่พี่น้อง
เด็กเด็กเด็กน้อยหัว
เล่นอยู่จังหวัดอะไรคะอยู่ที่อุบลราชธานีครับ เดี๋ยวบาเบิร์ดพาไปน้องไปเบื้องลางห่านครับผม ถ่ายรถบรรทุกลงออดให้ดูหน่อยค่ะใช้แล้วค่ะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องยางรอเบื้องหลังห่านเนาะครับผม พี่จ๋าขึ้นรถมาหรือยังครับพี่จ๋ากำลังเดินทางมานะครับ วันนี้อนุบาลหมีน้อยมาถึงแล้วเด้ออีหลาหน่อยก็มาหอดแล้วครับผมน้องบีต้านะครับผมน้องกังฟูน้องเบคนะครับผม อนุบาลหมีหน่อยมาหอดแล้วครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องยางรอเบิ่งบรรยากาศหลังห่านจะเข้าครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆเวทีนะครับผม พื้นที่ดีนะครับผมวันนี้เล่นอยู่ในที่ว่าการอำเภอนะครับผม อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องผู้ใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังหานครับผมกลุ่มปิดมีวันไหนเดี๋ยวแจ้งให้อีกทีนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวบาเบิร์ดเช็คในงานอะไรให้นะครับผมอันนั้นเป็นรถของลุงออสนะครับผมพี่ออสบุษรินนะครับผมส่วนท่านนี้สิเป็นร่างพี่น้อง เป็นร่างไปยังครับผมเนี่ย เป็นที่ส่งลังนะครับผม สวัสดีค่ะแอดเบิร์ดมีกลุ่มปิดอีกทีวันไหนคะเดี๋ยวเช็คให้นะครับผมเดี๋ยวบ่าวเบิร์ดเช็คให้นะครับ วันที่ยี่สิบห้าอ๋อมีพี่น้องเข้ามาเมนแล้วครับผมยี่สิบห้านะครับผมน่าจะมีการแจ้งแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบห้าสัพี่น้อง สวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดกับอยู่หลังอาหารครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับผมบรรยากาศหลังอาหารเฮ้าตอนนี้พี่น้อง อนุบาลมีน้อยมาถึงแล้วนี่น้องกังฟูน้องนาวานะครับผมตอนนี้น้องอาอายไปอาบน้ำอยู่นะครับผมอีหลาหน่อยไปอาบน้ำอยู่พี่น้องบรรยากาศเฮ้าพี่น้องหลังเวทีขอบคุณค่ะครับผม บรรยากาศหลังเวทีนะครับผมท่านี้ก็จะเป็นใหญ่สุดแดงพี่น้องอุปกรณ์ฉากนะครับผมตอนนี้ทีมงานเครื่องเสียงกำลังทดสอบระบบเสียงนะครับผมโดยอาจารย์หลิมนะครับ นี่ อันนี้น้องกังฟูพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้กำลังคึกคักเลยแดนเซอร์ของแต่ตื่นครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีครับน้องกังฟูสวัสดีครับผมทักทายพี่น้องนะครับ
นี่ผมจะเป็นอาจารย์
อะไร
มามาเอา
ของผู้ใดนี่
ของไอเด็กกับของไอ
ของเป็นกับของไอสันพี่น้อง อาบน้ำกินเขาไป กินแล้วครับผมนี่เมื่อแรกเรียนอยู่ไสครับ
อ่าวันนี้เรียนอยู่ เวลาของบริมากินหลักแหน่ อ่าครับวันนี้เรียนอยู่ไสครับ อุบลราชธานี
สีเมืองใหม่ครับ มีสี
ยังสะท้อนผักดิน
ครับผม
เรียนอยู่น่ะที่ว่าการได้มา
อยู่ในแมนครับเตรียมอากาศเนาะเดือนดีดีครับพี่น้องครับผมขอปักลาเด้อพี่น้องมือแรงครับผมมันมันจ้าขอบพระคุณนะครับผม นี่ พี่น้องสีเมืองใหม่อยู่เขตยางเด้อมือแรงเมืองหมอลำเสียงของลูกโพสกรบานแม่แม่ครับผมขอดูเต้นอีหลาหน่อยจ้า เต้นอีหลา พูดครับผม พูดพี่น้อง เต้นญี่ปุ่นครับผม น้องอายนะครับเต้นสีเขียวอยู่หลังรถบ้านนะครับผมคุณย่าคุณย่านั่งอยู่นะครับเห็นไหมครับผมนั่นแหละครับ เต้นสีเขียวนะครับผมอยู่หลังรถบ้านเลย อันนี้เป็นในส่วนของ เต็นท์คอตูมนะครับพี่บอลลูนนะครับผมพี่นุพี่บอลลูนพี่น้อง ยี่สิบห้าค่ะเห็นยายนุบอกครับผมไอ้จ่าถึงงานยังลูกกำลังมาครับผม ตอนนี้ทีมงานเสียบคนครับผมพี่คอตูมนะครับพี่บอลลูนกำลังเสียบคนพี่น้องนี่ กระบะห้องงามพี่น้องวันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับไม่มีครับผมวันที่ยี่สิบห้าครับ มือฮื้อเด้อครับผมมือฮื้อเด้อครับผมอีหลาหน่อยบุญพี่น้อง อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับผม อีหลาอาบน้ำพอได้แล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณเต็นท์ขนนะครับผมเต็นท์คอตูมนะพี่น้องกำลังเสียบขนนะครับผมคืนนี้เต็มโชว์พี่น้อง คาดว่าน่าจะไม่มีฝนนะครับผมแต่ว่ามีลมนิดหน่อยครับผมเป็นลมเย็นพี่น้องลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นลมฝนเด้อครับผม อีหลาอาบน้ำพอได้แล้วครับผมเดี๋ยวเจ้าน้องอีหลากระย่างออกมาเด่นน้ำมูครับผม เต้นศิลปินพี่น้องมื่อนี้เดินดีดีๆครับผมเป็นเดินปูนนะครับผม เป็นเดินปูนครับพี่น้องสวัสดีค่ะไปเดินปูนครับผมมื่อนี้ อันนั้นรถบ้านนะครับผมของย่านุนะครับผมเจอกันจ้าครับนี่แหละพี่น้องบรรยากาศหลังหานครับผมหลังเวทีเฮ้าตอนนี้ครับผม ลูกๆเฮ้าหัวแต่ตื่นพี่น้อง ตื่นจากพักผ่อนมาจัดชุดนะครับผมอาบน้ำกินข้าวครับผม